สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่ วันนี้วันอะไรอ่ะ
มันกีฬาสี
เฮ้ยพูดดังๆหน่อยดิวันอะไรนะ
มันกีฬาสี
อ๋อวันกีฬาสีนี่อยู่สีลายม่วงเหรอ
สีเหลือง
สีเหลืองวันนี้เป็นลีด
เหลืองเหมือนขี้แต่ขยี้ได้ทุกคน
นี่วันนี้เป็น ใส่ชุดกีฬาสีด้วยนะ เป็นเชียร์ลีดเดอร์เหรอ
ลีเดอร์
ลีดเดอร์
ลีเดอร์
ไหนดูซิดูซิหมุนซิโอ้โหอันนี้น้องปานกีฬาสีนะใช่มีมง
มีมงมีมง
สีเหลืองนะวันนี้
แล้วดูดิ
อันนี้กำลังจะเดินพาเหรดกันนะ
อันนั้นแฟนซีข้างหลัง หนูก็เป็นโบ
อันนั้นอะไรอ่ะ
ไม่ดูแฟนซีหนูดิ
ผีเหรอฮะ
แฟนซีน่ารักอะ
อันนี้พาเหรดสีเหลือง
นาดาดูแฟนซีแล้วดิ
ต้นไม้
แฟนซีเราแรงมาก
วันนี้สีป้าย สีเหลืองมาแล้ว นี่ น้องปานอยู่สีเหลืองนะปีนี้นะเป็นเชียร์ลีดเดอร์จ้า มาแล้วกำลังมาเลยนี่ อยู่ไหนเอ่ยช่วยกันดูหน่อยเร็ว นี่มาแล้วนะจ๊ะ <laughs> ส่งยิ้มหน่อยสิส่งยิ้มหน่อยไปแล้วนะเชียร์ลีดเดอร์สีเหลืองเรา อันนี้อาจารย์ก็กำลังให้คะแนนกันอยู่นะ เชียร์ลีดเดอร์นะคุณครูกำลังให้คะแนนกัน ต้องยิ้มต้องยิ้ม <laughs> ไปแล้ว นี่ กีฬาสีปีนี้จ้า
เอาขอเสียงปรบมือให้ขบวนพาเหรดทั้งสี่สีด้วยนะครับ
บายแล้วนี่เราจะเดินไปหาน้องปานกันนะ
ให้ประมาณ2 บทเพลง นะถ้าท่านอยากถ่ายรูปกับน้องๆนะครับ
จ๊ะเอ๋ เจอแล้วคนนี้เอง
กินน้ำหน่อย
กินน้ำ
นะแล้วก็ขอความกรุณานิดนึงนะฮะ
ฟ้า หิวน้ำแล้วเหรอ
ท่านผู้ปกครองเดินเข้าไปถ่ายรูปกับน้องได้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วย
ร้อน ร้อน
ร้อนมากตอนหันไป
นะฮะ นะที่ให้ความกรุณาให้ความร่วมมือนะครับกับทางโรงเรียนมาโดยตลอดนะครับ
เติมปากให้หน่อย
ไม่ว่า
ฮะ
นะครับ
เติมปาก
เดี๋ยวคุณครู
เติมปาก
ให้เวลานะฮะประมาณ 2 บทเพลงนะ
แดงอยู่ นี่เชียร์ลีดเดอร์นะจ๊ะ ตื่นเต้นไหมวันนี้
หนูมีมงนะคะ
ตื่นเต้นเหรอเพน <laughs>
นี่
ฮะ
แอบทิชชู่ไว้นี่ มีช่องลับ
อ๋อเอาไว้ซับโอเค อ่ะหลบร่มมันหลบร่ม วันนี้เด็กเยอะเลยนะ สีต่างๆคนเพียบคนเพียบ เดี๋ยวจะไปเต้นจริงแล้ว
วงบานมากกีฬา
ยังไงเมื่อกี้
โดนเกือบสะดุดตรงนู้นทีหนึ่งละ มันเป็นไม้อ่ะสูงขึ้นมา
<laughs>
แล้วก็แขนหัก อยู่อย่างเงี้ย
อะไรมั่ว ไหนดู
เมื่อยมาก
อันนี้ทำผมแบบนี้อันหลัง
มีมง
อันนี้แม่ทำเองนะแบบหัวยุ่งมาหน่อย <laughs> มีมงมีมง
ไม่หัวยุ่งหรอกอันนี้ เล่นเล่นจนหัวยุ่ง
เล่นจนหัวยุ่ง นี่ชุดลีดให้ดูเต็มนี่ชุดเขา นี่ ชุดลีด <laughs> มีทั้งหมดกี่ท่านะ
16
16ท่า
ปีหน้าหนูจะเป็นดรัมเมเยอร์ หนูก็จะหมุน
โอ้ย
แล้วก็ตกใส่
แน่ใจ
แน่ใจ
มีท่าเต้นทั้งหมด16ท่าจำได้หมดปะเนี่ย จำได้หมดนะ
แต่จะไม่ได้ซ้อมบางเพลงเพราะซ้อมไม่ทัน
ตอนนี้เขาให้พักอยู่ใช่ปะ
ได้เขาให้พักอยู่5 นาที Huh?